101 Smart Market.
11:33 นนะคะ ต้อนรับคุณผู้ฟังค่ะ เข้าสู่ 101 Smart Market นะคะ ในช่วงของกระแสเศรษฐกิจ จุดประกายความคิดธุรกิจ SME ค่ะ วันนี้พุธที่ 5 กรกฎาคม 2560 นะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันอัจฉราวรรณ ลัคนทินค่ะ แล้วก็ใกล้จะเที่ยงแบบนี้นะคะ เราก็เลยมี 1 กิจการค่ะนะคะ มาพูดคุยกันค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจไก่ย่างเสบียงทิพย์สูตร OTOP ระดับ 5 ดาวด้วยไก่ย่างเนี่ยก็ดูพูดแล้วก็เหมือนจะทั่วๆไปใช่ไหมคุณผู้ฟัง แต่ว่าเขามีจุดเด่นจุดขายยังไง วันนี้จะไปคุยกันกับคุณจ๊อยนะคะ คุณณัฐดนัย อัครวรานนท์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะคุณจ๊อยคะ
สวัสดีครับคุณแพรครับ
ค่ะ อยากทราบจุดเริ่มต้นของไก่ย่างเสบียงทิพย์กันนิดนึงค่ะ มีจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปยังไงคะคุณจ๊อย
อ๋อไก่ย่างเสบียงทิพย์ก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าครับ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเริ่มขายตามงานวัดนะครับ
ค่ะ
ต่อมารุ่นสองนะครับคุณป้าเขาก็เปิดร้านอาหารศรีสุนีขึ้นนะครับเป็นร้านอาหารไทยครับ
ค่ะ
เมื่อประมาณ50 ปีที่แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ เปิดเป็นร้านอาหารไทย แล้วทุกวันนี้ยังอยู่ไหมคะร้านอาหารนี้
อยู่ครับผม
ศรีสุนีก็ยังอยู่ 50 ปีมาแล้วก็ยังอยู่
ใช่ครับ
เอาแล้วใครเป็นคนบริหารใครดูแลคะ
ใช่ ตอนนี้คุณป้าสุนีครับ
ก็ยังอยู่ด้วยใช่ไหมคะ คุณป้ายังเป็นคนทำกิจการนี้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับเรียกว่าเป็นสูตรไก่ย่างที่มีความเป็นมากว่า50
อ๋อค่ะ
ปีได้เลยครับ
อืม ทีนี้ไก่ย่างของเราเนี่ย มันแตกต่างจากเจ้าอื่นๆยังไงอะคะ
ครับ
เอาตัว
ไก่ย่าง
ค่ะ เอาตัวไก่ก่อน
ตัวที่ไก่ย่างเนี่ยครับไก่ย่างของเราเนี่ยครับจะ เป็นสูตรกระเทียมพริกไทยครับ แล้วจะมีการหมักที่เข้าเนื้อรสชาติเข้มข้นครับ
สูตรกระเทียมพริกไทย
หอมสมุนไพร
อ
ครับใช่
ื ม อืม
เนื้อจะนุ่มหนังก็จะกรอบครับผม
อ๋อ อย่างนี้วิธีการย่างเนี่ยมันแตกต่างไหมคะ คือถ้าทั่วไปเนาะ เวลาที่เราทานไก่ย่างเนี่ยเขาก็หมัก ถ้าบอกว่ามันต้องหมักมันก็หมักเป็นปกติอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ของเราเนี่ยคือมันหมักยาวนานกว่าคนอื่นไหม มันต้องมีวิธีการหมักที่ยาวนานไหมคะ กว่าจะเอามาย่างได้ หรือการเลือกไก่เนี่ยมันจะต้องเป็นไก่แบบไหนประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมัก การหมักนี่ก็ เหมือนทั่วๆไปครับแต่จะเป็นที่สูตรน้ำคลุกเนี่ยครับ
ค่ะ
จะเป็นสูตรพิเศษครับที่ทำให้รสชาติเนี่ยมีความเข้มข้นครับ
อ๋อ ตัวน้ำหมักใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับน้ำหมักครับ
อ๋อ แล้ววิธีการย่างอะคะ
การย่างเนี่ยเราได้ออกแบบเตาอบที่มีลักษณะการหมุนคล้ายชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็ใช้
อ๋อ
แผงอินฟราเรดครับเป็นตัวให้ความร้อน
อืม
เลยการย่างเนี่ย เราคงชื่อว่าไก่ย่างไว้แต่ที่จริงมันเป็นลักษณะคล้ายการอบมากกว่าครับ เพราะว่าการอบเนี่ยจะไม่มีควันไฟ
อ๋อ
เลยทำให้เป็นการช่วยลดสารก่อมะเร็งครับผม
ค่ะ การอบไม่มีควันไฟ
ใช่ครับใช่เพราะว่าตัวแผงอินฟราเรดเนี่ยเวลาให้ความร้อนเนี่ยจะเกิดการเผาไหม้ฮะแล้วก็จะเผาไหม้หมดจดนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ บวกกับการหมุนที่มีลักษณะคล้ายชิงช้าสวรรค์นะครับจะทำให้ไก่ได้รับความร้อนเท่ากันครับแล้วก็เนื้อจะนุ่มครับ
ค่ะนะคะคือ ในขณะที่เราพูดคุยกันไปทางด้านของโปรดิวเซอร์ของเราก็เปิด
ครับ
Facebook นะคะแฟนเพจของคุณเนี่ยให้ดิฉันดูด้วยดิฉันก็หิวขึ้นมาทันทีเลยจริงๆ
<chuckles> ครับ
<chuckles> คือดูแล้วคือก็อยากจะแบบว่าออเดอร์ตอนนี้มาส่งทันไหมอย่างเงี้ยนะคะคือ
<chuckles>
จะถามก่อนว่าไก่ของเราเนี่ยคืออันนี้คือต้องเป็นไก่อะไรคะไก่บ้านไก่ยังไงคะไก่เนื้อไก่
ไก่ ไก่เนื้อครับเป็นไก่ฟาร์มอะครับ
เป็นไก่เนื้อไก่ฟาร์ม
เราก็คัด ครับใช่คัดไก่สดจาก
คัดอย่างดี
ฟาร์มมาตรฐานนะครับ
ค่ะแล้วด้วยความเตาย่างของเราเนี่ยปกติแล้วถ้าเราเห็นร้านส้มตำหรือร้านไก่ย่างทั่วไปเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังเขาก็จะเป็นเตาถ่านเนาะแล้วก็ย่างแล้วก็กลับกันกลับซ้ายกลับขวาอะไรก็ว่าไปแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
พอเป็นของเราเป็นเตาอินฟราเรดแล้วก็ต้องมาในรูปทรงของชิงช้าสวรรค์ด้วยเนี่ยนะคะคือความร้อนมันก็จะได้กระจายทั่วอย่างเนี้ยเหรอใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ มีข้อดีตรงที่มันจะได้ acting ในลักษณะการหมุนครับทำให้คนที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยดึงดูดเขาเข้ามาได้ครับเวลาหมุนเนี่ยมันจะเกิด
อืม อ๋อดูแบบเฮ้ยมันอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับใช่ทำให้น่าสนใจครับ
อ๋อแล้วคุณไปค้นพบวิธีการหมุนแบบนี้ได้ยังไงอะ หรือเตาแบบ
อันนี้
ไม่มีควันอะไรแบบเนี้ยคุณไปเจอนวัตกรรมนี้ได้ยังไงอะคะ
นวัตกรรมอินฟราเรดเนี่ยเขาใช้กันมาสักพักแล้วครับ
ค่ะ
ตัวแผงอินฟราเรดนะครับตามบ้านครัวเรือนเราก็จะมีฮะที่เป็นแผงที่ปล่อยสีแดงๆครับ
อืม ค่ะ โซลาร์เซลล์เหรอ อ๋อไม่ใช่คนละอย่างคนละอย่างกับโซลาร์เซลล์นะอินฟราเรดนะ
ครับ ใช่แต่การหมุนเนี่ยคุณพ่อของผมอะเขาเป็นคนออกแบบครับ
อ๋อ ค่ะ คือย้อนกลับไปนิดนึงคุณบอกว่าคุณป้าทำเนาะสุนีโภชนาใช่ไหมแล้วพอมาเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ยเปิดร้านด้วยเหมือนกันไหมคะหรือขายไก่ด้วยเหมือนกันไหมคะ
ครับใช่ ไม่ใช่ครับพอ มารุ่นคุณป้าเนี่ยคุณพ่อเขาก็ทำช่วยกับคุณป้าอยู่ครับแต่พอ
อ๋อ
มาถึงผมเนี่ยผมก็เอา ขอสูตรไก่ย่างของคุณป้าเขามาครับแล้วก็เอามาต่อยอดออกเป็น
ค่ะ
kiosk ครับผม
อ๋อก็คือมาตั้งแบบเป็น kiosk ขึ้นมานะคะแล้วไก่ย่างของเราที่เอาออกมาจากศรีสุนีโภชนาเนี่ยนะคะสูตรเดิมเป๊ะ
ครับใช่ครับ ครับ สูตรเดิมเป๊ะครับดั้งเดิมนะครับ
วิธีการ วิธีการเหมือนเดิม วิธีการย่างเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วสิ่งที่มันแตกต่างที่เราเอาออกมาแล้วเรามาพัฒนานี่คืออะไรอะคะ
เหมือนเดิมครับ ครับ ใช่ครับ ก็เป็นตัว กล่องบรรจุภัณฑ์ครับ
แพ็กเกจ
ใช่ครับใช่
ปกติ ปกติเขาขายกันเขาใส่อะไรคะแล้วของเรานี่ใส่ยังไงแตกต่างยังไง
ปกตินะครับ ตามทั่วไปนะครับไก่ย่าง เขาก็จะห่อฟอยล์แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกกันนะครับ
อืม
ของผมก็ มาออกแบบให้เป็นกล่อง หูหิ้วครับที่มีลักษณะเป็นรูปตัวไก่ฮะ
ค่ะ คุณผู้ฟัง
ทำให้บรรจุภัณฑ์น่าสนใจขึ้นนะครับ
ค่ะคือถ้าเราอธิบายกันให้เห็นภาพชัดๆนะคะคุณผู้ฟังก็คือเหมือนกล่องโดนัทอะ กล่องโดนัทเมื่อก่อนที่มีหูหิ้วอย่างนั้นอะเนาะใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
เป็นกล่องแบบนั้นนะคะแต่ว่า ลายลวดลายของกล่องเนี่ยคือเป็นรูปไก่เลยเป็นรูปไก่ตัวหนึ่งขึ้นมาเลยอะน่ารักมาก
ครับ ใช่ครับเป็นเหมือนเราหิ้วไก่ตัวหนึ่งเลยครับ
อ๋ออย่างนี้คือเราออกแบบเองไหมคะคุณจ๊อยหรือว่าเราไปได้ไอเดียนี้มายังไงอะคะ
ออกแบบเองเลยครับ
อืม
ทั้งลง artwork แล้วก็ เริ่ม ทำสเกลอะไรเองเลยครับ
อืมก่อนหน้านี้คือคุณจ๊อยทำธุรกิจหรือว่าทำงานประจำอะไรยังไงมาคะกว่าที่จะมาทำธุรกิจด้านนี้ได้
ผมก็เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ สาขารังสิตนะครับ
อ๋อ ค่ะจบธรรมศาสตร์มา
แล้วก็ ครับแล้วก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ ก็เลย
อ๋อ ทำเลย
นำ product ครับใช่ที่มีอยู่แล้วของคุณป้าครับ
อ๋อ
ซึ่งมันได้การันตีOTOP 5ดาวแล้วผมก็ทานมาตั้งแต่เด็กครับ
ค่ะ
อร่อย
เออมันอร่อยจริงใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่
นะคะก็
แล้วก็ มาต่อยอดนะครับ
อืมแต่สำหรับคุณพ่อ เป็นคนคิดค้นเตาให้แต่คุณพ่อไม่ได้มาขายไก่นะคุณพ่อช่วยเฉยๆใช่ไหมเห็นบอกว่า
ครับใช่ใช่ ครับ อืม
คุณพ่อเป็นตำรวจเหรอคะใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับผม
เออคุณพ่อเป็นพันตำรวจโทนะคุณผู้ฟัง นะก็แต่ลูกก็มามีความสุขกับการ
<chuckles>
ทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วทุกวันนี้เนี่ยพอได้สูตรมาแล้วคุณยังต้องเป็นคนหมักเองอะไร เลยไหมตอนเริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ย มา
ใช่ครับยังเป็นคนหมักเองอยู่ครับ
ทุกวันนี้ล่ะทุกวันนี้มีลูกน้องแล้วไหมหรือว่าก็ยังหมักเองเหมือนเดิม
ครับ ก็มีพี่ชายครับเขาออกมาจากงานครับแล้วก็มาช่วยกันทำธุรกิจครับ
ตอนนี้มี kiosk อยู่กี่สาขากี่ที่ยังไงอะคะ
มีสาขาเดียวครับตอนนี้ก็คือแบรนด์เนี่ยเพิ่งเปิดตัวออกมาได้ไม่นานครับ
อ๋อ
มีอยู่ที่ดอนเมืองครับตอนนี้
ค่ะ ตรงไหนของดอนเมืองคะ
ตรงประชาอุทิศครับ อยู่หน้ารถเอ็กเพรสครับ
ประชาอุทิศ อยู่หน้าโลตัสเอ็กซ์เพรสดอนเมือง
ครับใช่ ครับ
ตรงเส้นประชาอุทิศนะคะจะมี
ถนนประชาอุทิศครับ
kiosk ขึ้นมา เนี่ยดิฉันกำลังพยายามมองแผนที่ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนประชาอุทิศเหรอ เยื้องๆไหม
ครับใกล้เยื้องๆครับใช่ครับ
เยื้องๆโรงเรียนประชาอุทิศนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อได้มีคนแบบ มาซื้อของเราแล้วเขาแบบว่า feedback กับเรายังไงบ้างไหมคะ
เขาก็บอกว่าตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยน่าสนใจดีครับ
อืม
แล้วส่วนมากก็จะเป็น ลูกค้าเนี่ยครับที่ผ่านไปแวะมาแถวนี้ประจำครับเขาก็จะเห็นตัว
ค่ะ
kiosk เราครับเพราะว่าตัว
อืม
kiosk เราก็เหมือนเป็นสื่อทางการตลาดในพื้นที่ครับเพราะว่าตัว kiosk เนี่ยเป็นตัวไก่ฮะลูกไก่อยู่ข้างบนฮะ
ค่ะ อืม
ทำให้เวลาคนเขาผ่านไปไหนมาไหนเนี่ยเขาเห็นสะดุดตาครับ
หรือใครหิ้วอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นมาสักพักแล้วก็เลยมาลองทานดูครับ
อ๋อนะคะแล้ว เรามี plan จะเปิดสาขาอื่นๆไหมคะหรือว่ามีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์อะไรแบบนี้ไหม
มีครับมี
เออแล้วเราทำไงอ่ะ
ก็ช่วงนี้ก็อยู่ช่วงแรกครับก็ต้องเริ่มขยายกันไปทีละนิดนะครับใช่ครับ
ศึกษา อืมทำไมเราถึงมาได้พื้นที่ตรงนี้อะคะ
ตรงนี้ เป็นอยู่ระหว่างช่วงการทดลองครับ
ค่ะ
ทดลองตลาดฮะแล้วตรงนี้มัน อยู่แถวพื้นที่บ้านผมครับก็เลยเลือกตรงนี้ก่อนเพราะว่า
อ๋อ
เวลา ได้แก้ไขปัญหาอะไรได้สะดวกครับ
ค่ะแต่คือพอคุณเรียนจบแล้วจบธรรมศาสตร์เนี่ยจบสาขาอะไรมาคะ
สาขาการสื่อสารภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจครับ
โอ้โห แล้ว พอเรา
<chuckles>
ตัดสินใจ ไม่เอาไม่อยากทำงานในสายงานที่เราเรียน
ครับ
อยากมา
ครับใช่
ทำธุรกิจอยากจะมาขายไก่ย่างสูตรของคุณป้าแบบเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ครับใช่ คุณพ่อเขาก็สนับสนุนนะครับเพราะเขาปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะครับอยากให้มีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ
อ๋อ คุณพ่อน่ารักมาก
ผมก็ปรึกษาคุณพ่อก่อนเลย
อืม เออคุณเข้าไปปรึกษาคุณพ่อยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็บอกว่าอยากทำธุรกิจของตัวเองครับอยากมีอาชีพอิสระอย่างเงี้ยครับก็ให้เขาช่วยหน่อยว่าจะเริ่มยังไงดีอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม นะคะแล้วคุณพ่อก็เลยช่วยต่อยอดแบบนี้สิแบบนี้สิอย่างเงี้ยเหรอ
ครับใช่ ใช่ครับ
เห็นบอกว่าบรรจุภัณฑ์ของคุณเนี่ย ได้ รางวัลด้วย
ครับใช่ครับ
เออเอาเราเอาไป
เป็น รางวัลของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับเขาจัดประกวดโครงการไทยสตาร์แพคเกจจิ้งอวอร์ดนะครับ
เราก็เลยเอาของเราเข้าไปประกวดกับเขา
ครับใช่
แล้วเราก็ได้รางวัลด้วย
ครับได้มาสองรางวัลครับ
รางวัลอะไรบ้างคะ
ได้รางวัลส่งเสริมการตลาดดีเด่นครับเป็นรางวัลครบรอบ 40 ปีของไทยสตาร์แพคเกจจิ้งอวอร์ดนะครับ
อืม
แล้วก็รางวัลบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นกระดาษเนาะใช่ไหม
ครับใช่
ก็ลดการใช้ถุงพลาสติกอะไรลงไป
ครับ
ค่ะนะคะไก่ย่างเนี่ยเวลาที่ร้อนๆนะคะแล้วก็รับประทานทันทีเนี่ยมันอร่อยมากเลยแต่ถ้าสมมุติว่า โอ้โฮวันนี้มีคนฟังคุณแล้วแล้วก็มาจากนครนายกมาจากราชบุรีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าซื้อแบบขอซื้อกลับไปอย่างเงี้ยแล้วเขาจะต้องมีวิธีการถนอมยังไงหรือว่าเอามา
ครับ
เวลาอุ่นเนี่ยควรจะต้องอุ่นด้วยเตาแบบไหนอะไรยังไงที่มันจะยังได้รสชาติคงเดิมอย่างเงี้ยคะ
การอุ่นนี่นะครับก็ ถ้าซื้อกลับไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถนำไปเข้าเตาไมโครเวฟได้เลยครับใช้
อืม
เวลา2 นาทีครับก็จะทำให้ไก่เนี่ยร้อนแล้วก็เนื้อนุ่มเหมือนเดิมครับ
อ๋อร้อนแล้วก็เนื้อนุ่มเหมือนเดิมแต่ว่า
ครับแต่อย่าใช้เวลามากไปครับ
เพราะ
ไม่งั้นมันจะทำให้แห้งแล้วก็แข็งครับ
อ๋อ2นาทีเท่านั้น
ครับใช่ครับ
นะคะแสดงว่าเรานี่ต้องแบบผ่านการทดลองทดสอบมาหมดแล้วอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออว่าต้องแบบว่าระยะเวลายาวนานเท่าไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยที่คุณตั้ง kiosk ขายอยู่มีแค่สาขาเดียวที่ดอนเมืองนะคะต่อวันเนี่ยคุณต้องเตรียมไก่
ครับ
ปริมาณเท่าไรคะกี่ตัว
ตอนนี้วันหนึ่งก็40-50ตัวครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ที่60-70ครับผม
อืมนะคะแล้วช่วงแรกอะคะจากช่วงแรกๆจนถึงตอนนี้นี่คือปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหม
ใช่ครับใช่แบรนด์ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการ
ค่ะ
ใช้โซเชียลมีเดียครับใน Facebook อะครับ เราก็ใช้
อืม
Facebook Ad โปรโมทใน local area อย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยทำให้คนในพื้นที่เนี่ย
เห็น
มาลองชิมครับ
อืมแล้วทุกวันค่ะ
แล้วในกลุ่มคนรักดอนเมืองครับเขา
ค่ะ
ดอนเมืองเนี่ยเขาจะมีเพจอยู่ครับ
อ๋อ ก็สนับสนุนกัน
ครับ
โปรโมทกันอย่างเงี้ยแล้วคุณจอยเองทุกวันนี้ยังต้องแบบว่าไปยืนขายเองไหมคะหรือว่า
ใช่ครับ วันนี้ยังยืนขายเองอยู่ครับ
ทุกวันนี้ยังยืนขายเองอยู่สับเอง
ครับ ใช่ครับสับเองเลยครับตอนนี้อยู่หน้าร้านเองเลยครับ
อ้าว อ๋อเหรอคะอ่ะแล้วอย่างนี้เรามีบริการแบบ
ใช่ฮะ
Delivery หรือว่าอะไรบ้างไหมอ่ะส่ง ทางช่องทาง
มีครับตอนนี้ ส่งฟรีเลยครับถึงอาทิตย์หน้าครับเป็นโปรโมชั่นครับ
ส่งฟรีถึงอาทิตย์หน้า
สำหรับที่ดอนเมืองครับ
อุ้ยตายแล้ว
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวให้น้องสั่งเลย <laughs> เดี๋ยวให้
<laughs>
เดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์
ตอนนี้ยังแค่ที่ดอนเมืองอยู่ครับ
อ๋อแค่ดอนเมือง
ส่งฟรีแค่ดอนเมืองครับ <laughs> ใช่ใช่
เอ้ยแต่เราก็เส้นเดียวกันนะคุณเราแค่ดินแดงเองเลยมานิดนึง
ถ้าดินแดงนี่ต้องเป็นบริการของไลน์แมนแล้วครับ
<laughs> เออเออจะมีไหมมีแบบว่ามาออเดอร์แล้วก็เอาไปแบบจัดงานหรืองานเลี้ยงหรือว่าเออ kiosk นี้ยกไปตั้งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีครับมีตอนนี้เราก็รับจัดงานเลี้ยงในโอกาสพิเศษต่างๆครับ
ค่ะ
เพราะตัว
นะคะ
ก็สามารถเคลื่อนที่ได้ครับ
ค่ะมีดิฉันเข้าไปดูในเพจคุณนะมีลูกค้าคุณสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ใช่ไหมที่มาถ่ายรูปคู่กันอันนี้ลูกค้าใช่ไหมคะลูกค้าจริงๆใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหสวยสวยเป็นแบบนางงามได้เลยอ่ะคุณผู้ฟังนะคะยังไงก็ใครที่สนใจสามารถเข้าไป ติดตามหรือว่าไปสั่งซื้อนะคะไก่ของ คุณจอยได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะครับก็มีอยู่แค่สาขาเดียวนะฮะที่ดอนเมืองครับอยู่ หน้าโลตัสเอ็กซ์เพรสถนนประชาอุทิศครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามได้ทางช่องทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
พิมพ์ไปว่าไก่ย่างเสบียงทิพย์ครับผม
ค่ะนะคะก็ใครที่สนใจอยากลองรับประทานดูก็ไปกันได้เลย ทีนี้เราทำมาสำหรับคุณจอยเองทำมาจนถึงทุกวันนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วคะ
ใช้เวลาประมาณ6 เดือนครับ
6 เดือน
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าก่อนที่จะมาออกร้านเนี่ยต้องใช้เวลาในการออกแบบอะไรครับ
อืม
ก็เลยกินเวลาหน่อยครับ
ค่ะข้าวเหนียวของคุณเนี่ย ก็ไม่ปกติ ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกันเพราะว่าคุณก็เอาไปเสียบไม้
ครับ ครับเสียบไม้ไอติมครับ
ใช่ไหม เออทำไมถึงต้องมาในลักษณะนี้คะ
ก็อยากให้ทุกอย่างครับอยากใส่นวัตกรรมเข้าไปให้มันเกิดความแตกต่างครับ
เออให้มัน create แล้วก็รับประทานง่ายใช่ไหม
อย่าง ครับใช่ แบบว่าให้มีความตะมุตะมิครับ
เออ นางใช้คำนี้นะคะ <laughs> มีความให้มีความตะมุตะมีนิดนึงคุณผู้ฟัง ตั้งแต่ทำมา6เดือนเนี่ย สำหรับธุรกิจของคุณเองเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างหรือยังคะ
อุปสรรคนะครับ อุปสรรคก็เป็นเรื่องของเงินทุนครับ ที่เราจะขยายธุรกิจต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็พยายามยื่นโครงการกับรัฐบาลนะครับ ขอเงินทุนสนับสนุน
ค่ะ
SME ครับ
อ๋อค่ะก็คือเราก็ต้อง
ครับ
เข้าหาช่องทางในการช่วยเหลือต่างๆใช่ไหมคะของรัฐบาลของโครงการของธนาคารต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เงินตัวเองนะครับ มันก็จะขยายได้ช้าครับ
อืม
แต่ถ้าเราได้เงินสนับสนุนอย่างเงี้ยครับ มันก็จะออกสาขาต่อไปได้เร็วขึ้นครับ
ค่ะ อืมแล้วก็อาจจะมีช่องทางในการแบบว่าไปบุกตลาดที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมเพราะแพ็กเกจเราของเราก็ได้รับรางวงรางวัลอยู่แล้วด้วยนะคะ
ครับใช่ ครับ
คุณจ๊อยมองอนาคตของธุรกิจเรา ไว้ยังไงบ้างคะ
ธุรกิจไก่ย่างเสบียงทิพย์เนี่ยครับ คือผมมองว่า เราไม่ได้ตีตลาดแค่ไก่ย่างครับ เพราะว่าที่ชื่อเสบียงทิพย์เนี่ยครับ
อืม
เราจะตีตลาดสตรีทฟู้ดครับ เน้นไปที่สตรีทฟู้ดแล้วก็แบบพวกสินค้า take away ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูสะเต๊ะหรือแบบ
ค่ะ
หมูแดดเดียวอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าที่ชื่อเสบียงทิพย์เนี่ย
อ๋อ
เป็น แบบว่าเหมือนเสบียงขายเสบียงครับ ที่แบบคนสามารถถือไปไหนมาไหนได้อย่างเงี้ยครับ ไปกินสะดวกครับ
อืมกินได้ง่ายๆ
ครับ ใช่
อืม
ก็ในอนาคตก็จะออก product line เพิ่มครับ เป็นส้มตำหมูสะเต๊ะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็มีเขาเรียกว่า kiosk เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
ในหลายๆพื้นที่
ครับ เป็น kiosk หมูอะไรเงี้ยครับ
อืมนะคะก็รอดูกันต่อไปด้วย การออกแบบต่างๆนานาให้มันเก๋ไก๋นะคะไม่เหมือนใครแบบนี้แหละอันนี้ก็คือคุณจ๊อยออกแบบเองด้วยไหมหรือว่าคุณพ่อก็ช่วยร่วมกัน
ครับ ร่วมกันกับคุณพ่อครับ
โอ้คุณพ่อน่ารักมากเลยจริงๆบอกคุณพ่อด้วยนะดิฉันฝากชื่นชมนะคะคุณพ่อสนับสนุนลูกทุกอย่างเลยอะถึงแม้ว่าแล้วเรามีความเสียใจเสียดายบ้างไหมกับสิ่งที่เราเรียนมา ตอนที่เราเรียนเนี่ยตอนที่เราสมัครเรียนหรือสอบเข้าคณะนี้เนี่ยมี
ไม่เสียดายเลยครับ
plan ว่าจะไปเป็นอะไรอะ
ผมที่อยากเรียน ธุรกิจเนี่ยครับ ก็มีแผนแต่แรกแล้วว่าอยากจะมา ทำธุรกิจของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเริ่มจากเล็กๆหรืออะไรก็ตามครับ
ค่ะ อืม
ก็คิดไว้แล้วครับว่าอยากจะเริ่มทำธุรกิจของตัวเองครับ
อืมงั้นอย่างนี้ก็
แล้วก็
ค่ะ
ไม่เสียใจครับที่เรียน ที่เลือกสาขา ธุรกิจนะครับเพราะว่าความรู้ต่างๆที่เรียนมาก็ได้นำมาใช้กับสถานการณ์จริงครับ
อืม เออนะคะก็ถือว่าเราก็มีพื้นฐานรู้มาประมาณนึงแหละนะว่าการบริหารธุรกิจเนี่ยมันจะต้องยังไงต้นทุนยังไงกำไรขาดทุนอะไรยังไงควรจะไปในช่องทางไหนอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็มาศึกษาเพิ่มเติมครับ
นะคะ อืมคุณจ๊อยคะอยากให้ฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ถึงวัยรุ่นถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็คิดริเริ่มจะทำธุรกิจแบบเราอย่างเงี้ยค่ะ อยากบอกอะไรเขาบ้างคะ
ก็ อยากจะบอกครับว่าการทำธุรกิจนะครับสำหรับผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องสนุกนะครับเราก็คงจะหาอะไรที่เราชอบทำก่อนนะครับเพราะมันจะทำให้เรา
ค่ะ ค่ะ
อยากจะทำนะครับแล้วก็มีความ อดทนกับมันได้ครับ
อืม
ก็คือสิ่งที่สำคัญเลยผมว่าน่าจะเป็นความมุ่งมั่นแล้วก็อดทนแล้วก็ความตั้งใจจริงครับ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเรียนจบมาก็แทบจะไม่อยากเป็นพนักงานประจำกันแล้วเนาะไม่อยากเป็นลูกน้องใครอะ ใช่ไหมอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะอันนี้ก็ต้อง
ครับ
ศึกษาดีๆนะคะกับสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราอยากทำนะคะ
ครับสิ่งที่เราชอบครับ
แล้วก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีด้วยนะคะฝากกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อแล้วก็สถานที่จัดจำหน่ายค่ะเชิญเลยค่ะ
สถานที่จัดจำหน่ายนะครับอยู่ที่ดอนเมืองครับ หน้าโลตัสเอ็กเพรสถนนประชาอุทิศครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนประชาอุทิศครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ไก่ย่างเสบียงทิพย์ครับ
ค่ะไก่ย่างเสบียงทิพย์นะคะก็
ครับ
เห็นแล้วเนี่ยเชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ย ปั่นป่วนท้องไส้ปั่นป่วนแน่นอน <laughs> นะคะ
<laughs>
ดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นเลยจริงๆคุณผู้ฟังคือมันน่าทานมากอ่ะคือตัวหนังเขาก็แบบว่าสีเหลืองทองอย่างเงี้ยนะคะแล้วไก่ก็ดูจะแบบว่า
ครับอร่อยแน่นอนครับ
อวบๆนะคะใครที่อยู่ในโซนดอนเมืองนะเขาส่งฟรีกันอยู่นะคะแค่อาทิตย์นี้เนาะใช่ไหมให้เวลาถึงวันไหนเนี่ย
ครับใช่ครับถึงวันอาทิตย์ครับ
ให้เวลาถึงวันอาทิตย์นะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมีค่าบริการส่งกันแล้วแหละนะคะก็ว่าไปยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณจอยค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะพูดคุยกับคุณจอยณัฐดนัยอัครวรานนท์นะคะเจ้าของธุรกิจไก่ย่างเสบียงทิพย์ค่ะเป็นสูตร OTOP ระดับ5ดาวสูตรนี้เนี่ยมาจากคุณป้านะคะจากร้านศรีสุนีโภชนาค่ะเป็นที่รู้จักกันดีในนครนายกนะคะแล้วก็โอ้โหเปิดมา50ปีแล้วด้วยนะคะ
101 Smart Market.